สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้อยู่กับแอดสายบุญ เป็นหยังอะ มื้อจ้านี่คือฮ้องเสียงหลง โอ้ย ร่างสองออกโลดนะ
โอ้ย เห็นก็ตกใจเนาะ
คือไม่บ่คิดว่าเป็นแบบนี้แหม
โอ้ย
นึกว่าเป็นผู้ชายนะ
แหม
ผู้ชายทั้งแท่ง แต่เมื่อกี้สภาพแล้วแบบ มันมีแบบแอบแฝงน่ะ
แม่น
แม่นบ่
ตกใจหมดเลย
เป็นหยังคะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เป็นหยัง
มันอยู่ทางใต้นี่
อย่าพาว อย่าพาว เบิ่งดู มันคืออะไร
ตัวบักเลย
เบิ่งดู
เฮ้ย อยู่ไสแล้ว
เฮ้ย นู่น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  อยู่ริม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 
พุ่นพุ่น
เฮ้ย มันคือใหญ่แท้
โอ้ย โอ้ย นอนสงบนิ่งแท้
จระเข้ อย่าพาว อย่าพาว ไป มันคือตัวใหญ่แฮงแท้ล่ะ
โอ้ย
หน้าบ้านลุงพล
โอ้ย นี่ในหม่องนอนนี่แหละ
หม่องนอนเลยเนาะ อาติ
ไปนอนเมื่อคืนนี่
ตรงนี้ต้องมีคนนอนเนาะ เมื่อคืนนี่เนาะ
แม่นแม่น สงสัยเบาสิทธิ์มั้งมานอนเมื่อคืน
เฮ็ดจังใดแล้วบอกยายนี่คือเสียงหลงไป
โอ้ย มันตกใจเนาะ
เสียงหลงเลยไหม
ย่านอันนั้นเพิ่น
บ่ได้คิดดอก พี่น้องเอ้ย โตมากใหญ่ เจออะไรในนี่ พงหญ้า